บ้านหลังนี้ใจกลางอมตะนคร built-in พร้อมเข้าอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบ เป็นโครงการที่ไม่วุ่นวายเลย เพราะติดถนนเส้นเลียบมอเตอร์เวย์รถไม่ติด จะเป็นโครงการไหนไปไม่ได้เลย โครงการนาทองเฮาส์2บ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น ให้เนื้อที่มา 19 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ใครที่ได้ไปคือคุ้มมากอะทุกคน หลังนี้ไม่มีเงินดาวน์ก็สามารถซื้อได้เรทผ่อนเท่ากับค่าเช่าห้องค่าเช่าหอได้เลย และที่สำคัญภายในบ้านนะคะ จัดตกแต่งมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าอีก พร้อมผ้าม่านให้ด้วย ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนให้เลย ราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้น ผ่อนเพียงหลักพันสามารถอยู่ได้ถึง 2 ครอบครัวเลยทีเดียว ทุกอาชีพสามารถซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานประจำ พนักงานทรัพย์ พนักงานรักษาความปลอดภัย ที่ต้องการหาบ้านในโซน เส้นเลียบมอเตอร์เวย์เฟส 6 เฟส 7 ผ่อนดีกว่าเช่า แถมยังได้บ้านเป็นของตัวเอง หรือต้องการรวมหนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เพจมุกได้เลย